ลอปัดคลิป TikTok ทิ้งไปหรือแอปโหลดหน้าจอใหม่ ยังไม่ทันได้กดหัวใจไว้เลย จะกลับไปดูประวัติการรับชมคลิป TikTok ย้อนหลังยังไงได้บ้าง มาดูกันเลยครับ ตอนแรกให้เพื่อนๆไปอัปเดตแอป TikTok ก่อนนะครับ โดยเข้ามาที่ Google Play Store หรือ App Store นะครับ ใครที่ใช้ Apple นะครับ ก็มาพิมพ์ในช่องค้นหานะครับว่า TikTok นะครับ เสร็จแล้วกดเข้ามา ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าเราใช้เวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้ากดเข้ามาแล้วเนี่ย เขามีการ ปุ่มเปิดแค่ปุ่มเดียว หรือปุ่มเปิดแค่ปุ่มเดียว เหมือนผมแบบนี้แสดงว่า เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ส่วนเพื่อนที่ใช้เวอร์ชันเก่าอยู่ ปุ่มเปิดมันจะเป็นปุ่มอัปเดตแทนนะครับ เพื่อนๆกดอัปเดตไปเสร็จแล้วกดเข้าแอป TikTok เลยนะครับ แล้วให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์ของ TikTok เนี่ยมันจะอยู่มุม ล่างขวาของจอนะครับ โปรไฟล์เนี่ยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์เสร็จแล้วให้เพื่อนมาแตะที่ขนมชั้น มุมบนขวานะครับของจอนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็แตะมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยในส่วนเนี้ย มันจะมีคำสั่งอยู่นะครับเพื่อนๆที่ใช้ได้นะนี่ประวัติการดู TikTok นะครับเรากดเข้ามาเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นประวัติการดู TikTok นะครับแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกดูตามวันได้ด้วยนะครับให้เพื่อนสังเกตนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าคลิปเหล่านี้เป็นของวันไหนที่เราดูไปดูตรงนี้นะครับนี่นะฮะที่ผมชี้เนี่ยนะครับตรงนี้เป็นคลิปของวันนี้นะฮะแล้วถ้าผมอยากหาคลิปเก่าๆผมก็เลื่อนไปเห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็นเมื่อวานแล้วนะครับแล้วจะเอาเก่าเข้าไปอีกนะครับก็เลื่อนไปดูเห็นไหมฮะวันที่ก็จะเก่าลงไปเรื่อยๆเราก็สามารถกดแตะเข้าไปดูที่คลิปได้คลิปตรงนี้รวมหมดไม่ว่าเราจะกดหัวใจหรือยังไม่กดนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่อยากให้ TikTok เนี่ยเก็บตรงนี้ไว้นะครับเพราะบางคนอาจจะใช้เครื่องร่วมกับแฟนหรือใช้เครื่องร่วมกันนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆหรือแฟนเรารู้ว่าเราดูคลิปอะไรไปบ้างนะฮะก็มาปรับแต่งตามนี้ครับ รูปเฟืองนี้นะครับกดเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะใครที่ไม่อยากให้เก็บประวัตินะฮะก็มาแตะเอาสวิตช์ตรงนี้ออกนะครับ หรือจะกดลบประวัติไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็กดปิดไปถ้าคนที่จะไม่ให้เก็บประวัตินะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ วิธีนี้ได้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าใช้มือถือรุ่นอะไรนะครับผมเนี่ยใช้Mi 11 Ultra ครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ผมฝากกดคอมเมนต์ไลค์แชร์กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ